สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาไหว้พระนะคะ เราขึ้นภูค่ะ ภูมโนรมย์นะคะ ดูองค์ พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่มากเลย เรากำลังจะขึ้นไปไหว้พระนะคะ วันนี้เรามากับกลุ่มทัวร์นะคะ กำลังจะขึ้นไปกราบไหว้สักการะ พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ ภูนี้ชื่อว่าภูมโนรมย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปบูชาดอกไม้ธูปเทียน นี่คือทีมงานของพวกเราที่มาด้วยกันนะคะ คณะทัวร์ค่ะ คลิปนี้คลิปทำบุญนะคะ เก็บบุญมาฝากเพื่อนๆ
เราบ่มีเงินน้อยเอาแหละ
อะไรคะ
แค่
ควักออกมา ควักออกมา ควักตังออกมาทำบุญ
ทำสิ
นี่ก็คือปู่ฤาษีกับย่านะคะองค์ปู่องค์ย่า
นี่นี่ควักแล้วค่ะ นี่ควักแล้วนะคะ เอาเอาตรงนั้นเดี๋ยวเขากระทอน
โอ้ได้ขอแลกคนกัน
เป็นไง
โอ้สาธุ
เข้า
ทำบุญก่อนนะคะ
โอ้ยสำนีก็ฮ้อนแล้ว
ร้อนเหรอคะ ได้ยินเสียงลั่นฆ้องข้างบนไหมคะเพื่อนๆ อธิษฐานก่อนนะคะ สาธุลูกมาทำบุญวันนี้ขอให้ลูก ประสบ ความสำเร็จตาม จุดประสงค์ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
มันมาให้จุดเท่านั้นสิลูกให้จุดที่บอกให้สิ
นี่คือตู้รับบริจาคตามกำลังศรัทธานะคะ
เพราะว่าแม่เป็นภูมิแพ้ดินไม่ได้
เสร็จแล้วเราก็จะมารับ
อ่ะก็มาถ่ายให้หน่อยสิ
พานดอกไม
โอ้ยขึ้นไปเทิงคุณแม่
้
เอา
ขึ้นไปเถอะ มีการเลือกคุณ
ธูปกี่ดอกคะสามดอกไหม
ก็ตามประสงค์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ธูปสามดอก กับพานดอกไม้นะคะ ไป ได้แล้วเราจะขึ้นไป กราบบูชา องค์พระใหญ่ข้างบนนะคะ
โอ้ขาบ่มี
วันนี้อากาศร้อนมาก แต่เราก็มาด้วยใจนะคะ
ลูกหลานยังเมื่อย เศร้าหาผักเลย ลูกหลานเมื่อยแล้วเนี่ย
ถอดรองเท้าค่ะ จุดถอดรองเท้าก่อนที่จะเข้าไป กราบไหว้สักการะบูชา องค์พระใหญ่ก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ นี่ค่ะ เจอแล้ว เดี๋ยวจะขอขึ้นไปกราบ อธิษฐานจิตได้มาทำบุญวันนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้ว สาธุ สาธุ สาธุบุญด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาไหว้พระนะคะ เราขึ้นภูค่ะ ภูมโนรมย์นะคะ ดูองค์ พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่มากเลย เรากำลังจะขึ้นไปไหว้พระนะคะ วันนี้เรามากับกลุ่มทัวร์นะคะ กำลังจะขึ้นไปกราบไหว้สักการะ พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ ภูนี้ชื่อว่าภูมโนรมย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปบูชาดอกไม้ธูปเทียน นี่คือทีมงานของพวกเราที่มาด้วยกันนะคะ คณะทัวร์ค่ะ คลิปนี้คลิปทำบุญนะคะ เก็บบุญมาฝากเพื่อนๆ
เราบ่มีเงินนะว่ามี
อะไรคะ
แค่
ควักออกมา ควักออกมา ควักตังออกมาทำบุญ
ทำสิ
นี่ก็คือปู่ฤาษีกับย่านะคะองค์ปู่องค์ย่า
นี่นี่ควักแล้วค่ะ นี่ควักแล้วนะคะ
ตรงนี้มันไม่สะดวก
เอาเอาตรงนั้นเดี๋ยวเขากระทอน
เขาเลยขอแลกคนแบบ
เป็นไง
โอ้สาธุ
ทำบุญก่อนนะคะ
โอ้ยสำนีก็ฮ้อนแล้ว
ร้อนเหรอคะ ได้ยินเสียงลั่นฆ้องข้างบนไหมคะเพื่อนๆ อธิษฐานก่อนนะคะ สาธุลูกมาทำบุญวันนี้ขอให้ลูก ประสบ ความสำเร็จตาม จุดประสงค์ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
เพิ่นว่าให้จุดเท่านั้นสิลูกให้จุดที่บอกให้สิ
นี่คือตู้รับบริจาคตามกำลังศรัทธานะคะ
เพราะว่าแม่เป็นภูมิเพราะดินไม่ได้
เสร็จแล้วเราก็จะมารับ
อ่ะก็มาถ่ายให้หน่อยสิ
พานดอกไม
โอ้ยขึ้นไปเท่าคุณแม่
้
เอ้า ขึ้นไปก็ นี่การเลือกคุณนี่
ธูปกี่ดอกคะสามดอกไหม
พุทธธรรมประสงค์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ธูปสามดอก กับพานดอกไม้นะคะ ไป ได้แล้วเราจะขึ้นไป กราบบูชา องค์พระใหญ่ข้างบนนะคะ
อืมตายตาย เขาขาบ่มี
วันนี้อากาศร้อนมาก แต่เราก็มาด้วยใจนะคะ
ลูกหลานยังไง ลูกหลานเมื่อยแล้วเนี่ย
ถอดรองเท้าค่ะ จุดถอดรองเท้าก่อนที่จะเข้าไป กราบไหว้สักการะบูชา องค์พระใหญ่ก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ นี่ค่ะ เจอแล้ว เดี๋ยวจะขอขึ้นไปกราบ อธิษฐานจิตได้มาทำบุญวันนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้ว สาธุ สาธุ สาธุบุญด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ